สวัสดีครับกับพวกเรา JOK
ทำไมเสียงมึงหายวะ
สำหรับคลิปนี้เป็นการเจอกันระหว่างเกียร์โครนิเคิลกับ ดาร์ค อิเรกูลาร์ กูเบื่อแล้วกูเจ็บคอ
กูเบื่อแล้วกูเจ็บคอ
สำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย ซี เจ อาร์ คิดถึงร้าน card คิดถึง ซี เจ อาร์ กูเติมเอง
ใช่ไหม
คลิปนี้อาจจะมีเสียงรถแทรกเข้ามาบ้างนิดนึงนะครับ
เราเปลี่ยน location แล้วนะครับ
ใช่
โต๊ะตัวเดิม
เป็นเล่น
โอ้
outdoor เล่นแล้วมีรถขับผ่านไปผ่านมาหน้าบ้าน
Oh no!
โอ้ waterfall
มาถึงกูสกูเกตเลย
โอ้เชียร์ละ
ก่อนจัว
เออค่อยยังชั่ววะ ตีตี
อีท
ไม่มีอะไร
ห้าพัน
อืมถูก
แล้วครับผมเกียร์โดนนำไปก่อนหนึ่ง damage นะฮะซัดขึ้นนะหนึ่ง damage เหมือนกันนะครับผม
ไอ้เหี้ย
ผ่านแล้วไปให้หมดแล้วสิน่ะ
Assassin's Creed เขาตกไปแล้วนะครับ
ชาโซ
อย่าคุณใจเย็น
ตัวนั้นบอกว่าเมื่อลงช่อง V ชาร์จหนึ่งนะฮะถ้า van ติดคำว่าเบดวิง
หนึ่งสองสามเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 นี่คืออะไร
สามสี่ห้าหก
อันนี้เปิดเจ็ดใบฮะหาอะไรนะอะไรเข้า
เจ็ด
soul นะ
หาดักเน็ตเข้าโซ
หา Darkness เข้า soul ครับที่ตัวที่มี skill Darkness จากนั้นก็ทำการสับกองการ์ดนะครับผมแล้วก็ลง Assassin โผล่เข้าไปอีกตัวนะฮะ
ตีครับผม
ทำการตีการไม่การครับตึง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 ตึ
อย่ากดดัน
ง พลัง van
กาด
<laughs> อ๋อการครับผม
ตีแว่นหมื่นสี่
เข้า
ไม่มีอะไร
เออ
ตีแว่นหมื่นสี่
ขออีก
เออ
พันเลย
หมื่นนะครับไม่มีครับตอนนี้เกียร์ทะลุไปสาม dam แล้วนะครับผม
ไม่มีเฮียอะไรเลยเออนี่
เข้าเข้า
กี่กลางวะ
เก็ตโต
โอ้ยโดนขี้ว่ะ
ไปนะครับ
พันแล้วพันแล้วพันแล้วอาจจะมีการกาดแบบไม่น่าคาดคิดเกิดขึ้นไม่รู้
อ่า เราจะเหลือจะเหลืออะไรให้กูเข้าโซงวะเนี่ย
เหลือสินั่นแหละ Assassin's Creed มึงอะ
มึงใส่สี่ใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวกูด่าให้มึงเป็นคนจัดให้กูเอง
ใช่ กูจัดให้มึงเองแต่กูจำไม่ได้ว่ามึงใส่เท่าไหร่
เออ สี่ใบไอ้สัตว์ Assassin
ถอดโซถอดโซ ชาร์จสอง
ชาร์จสองครับ ถ้าอยู่ใน soul
แมะแมะ
คือถ้ามันอยู่ข้างอะครับ ตัวนั้นมันจะชาร์จได้หนึ่งแต่ถ้าเกิดอยู่ใน soul ถอดชาร์จได้สอง
เก้าพันเก้าพัน เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ความ ไม่ต้องติด จี บี เนาะโอเคสิบสี่ โลก
ไม่ติดจี บี ด้วย
หมื่น
ใช่ป่าวะเดี๋ยวมันต้องโซหก ไม่สิบเอ็ดเองขอห้าพัน
ก็ให้หมื่น
เดี๋ยวจะคว่ำทำไมวะไม่ต้องคว่ำเก้าพันเนี่ยแหละ ตี
เข้าน้อมรับด้วยความเต็ม
สแตนพลังข้าง
โอ้โหเอ้ย
พลังข้างฮิว
ดูเขาโม้กับผมขนาดเนี้ย
พลังข้างทิว
ทิว
อ้าหิน
เอ้ยทิวอ่ะ
หิน
สิบสี่เข้าอยู่
หิน อะไรอะไร
สิบเก้า
โอ้โห
อ่ะสิบเก้า
หมื่น
ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ยมือข้าพเจ้า นี่ร่างแรก
เออเปลี่ยนไปยืนร่างแรกครับ
ยาโด
ไม่ได้ยืนร่างนักกษัตริย์ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ สไตล์สไตล์
อืม
บึ้มบอร์ดแม่งให้หมดเลยโวเทต
นี่เนี่ย
ใจเย็น
ลงโวเทตมาเลยอ้วนอ๋อ
ความ
อืม เตะใคร
พี่ควรดีใจ
ใต้กล่อง
ผมเตะให้พี่ดีใจเลยเนี่ย
ทำดีทำดีทำดี
Very good
very good
ทำลูกไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่มีตัวทำลูก
ทำไมวะ อยู่ในกองมันเหรอ จริงจัง
โอ้โห
จริงจังเหรอคุณ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เอาจริง
พูดจริง
เออเข้า สักพักเคเคเค ดับ
เดี๋ยวอีจี้อยู่ไหน จี้ลูกจี้ จี้ ผมชนะคนด้วยดอ
จริงเหรอคุณ
มันเด้งออกมา เอาไปใส่โคเรียขนาดย่อม
แม่มึงจั่วได้ดอก
โอเค คิดนะพี่
อืม
<laughs>
ห่วยเอ้ย แอะแอะ
มือ
กับเทิร์น อีจี้กลับปะ
เชิญจั่ว
จี้มาจากอะไรอะ
อีจี้มาจากการลีฟกลับ
ตะไคร้ ไปเลย
โอ้ย
เก็บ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 ให้หมด
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
อ่ะ จะชาร์จห้า
โอเคชาร์จ trigger ห้าใบ
อะไรก็เอามาเหอะหนึ่งสอง สามสี่
ไม่เห็นมีเลย
ห้า
ชาโคตรสวยเลย
นี่ไง trigger หนึ่งใบ เข้า soul เข้า soul ชาร์จหนึ่งอ้าชาร์จสอง
อ้า
จวนหนึ่ง ลงลง skill พี จี
skill ของ พี จีนะครับ
แดก
กินมันแล้วก็เอาพี
กินมันลงครับ
จี ขึ้นมือ
ขึ้นมือ
ถ้า พี จี อยู่ใน soul นะ
แดก
เอาประกันชีวิตขึ้นมือเต็มเลยพี่ผมห้ามหนึ่งนะ
ไม่เป็นไร ก็จะเอา ยังไงก็ต้องเอา เอ่อส stand ครับ
stand กับกองหงาย dam ชาร์จหนึ่งจวนหนึ่ง
ถูกต้องนะครับ ชาร์จเออ
หงาย dam
skill คว่ำ
อืม
บวกห้าพัน หมื่นสี่
ปล่อยไม่ได้เอ้ยปล่อยปล่อยได้ดำหนึ่ง ห้าพัน
จีจะตัดสินใจเยี่ยงไรครับผม
เจ็ดแปดเก้าสิบ ตีแวนตีแวนตีแวน
พีจีกึ่ง
เจอพีจิอีกละ พีจิพีจิ
พีจีพีจี มีด้วย หาย
อืม ไม่เป็นไร ห้าพันข้างไม่หิว ไม่มีอะไร
โอเค
ตีแวนสิบสี่
ไปพาน้องหนูกลับบ้านก่อน
เอ้ยพาน้องหมูกลับบ้านด้วยว่ะ
โครงการกลับบ้านนะฮะ
โอเคผ่านเลย
น้องฮิวกับน้องพีจี
น้องฮิวกับน้องพีจีนะฮะ
กลับไปลูก เอาเงินจั่ว แม่
เอ้ยร่างเกียร์นักตับ เกียร์นักสัตว์
เกณฑ์นักศึก
นักกระศึกนะฮะ อย่าบอกนะว่าแค่นี้
ขึ้นหน้าไว้สุด ที่ไหนดีวะ
แล้วถ้าคุณเลยครับ คุณอยากเล่นอะไรคุณเล่นเลย
มันเล่นทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะระวังไปเกณฑ์หนึ่งนิฟ
อ่า ดีเป็นแกสอง
ตดต้อม
เฮ้ย มันโคตรเจ๋งไปเลย ว่าแล้ว
อี
เนี่ย
มีการย้าย
อันนี้ต้องบูทแวนปะ
ใช่พี่ แค่นั้นแหละ มีแค่นี้ให้เล่น
สองหก
ตัวต้อม คิคิ
จีการ์ด
เขาไม่เล่นกับผมเลยอ่ะ
อ่าอันนี้บอกว่า soul charge สองนะครับผม พอ soul charge สองปุ๊บ soul คนนี้จะเป็นสิบห้าพอดี
อ่า
ชิลตัวนี้จะบวกหมื่น ก็จะเป็นสองหนึ่งสามหนึ่ง สี่หนึ่ง
สามได้
สาม trigger เดี๋ยวตีเสร็จปุ๊บจะโดนพ่นออกสอง
สามได้ความเสี่ยง ไม่มีเหี้ยอะไรเลย no
โอ้โหเยี่ยมเลย
อืมตัวที่มึงอยากได้
แม่งวันนี้บอสสกิลตีเสร็จ
ถอดโซสองครับ
แม่งเย็ด
เกียร์โคมิโค
เกียร์โคมิโค
นี่คืออะไร
ทิ้งจิกะ
เอามาลง
อ่ะฮะ
เป็นเกรดหนึ่ง
อืม
สิบสี่
สิบสี่หมื่นหมื่นหมื่น
สิบหกแวนสกิล
อ่ะฮะ
พีค
อ่าอ่าจิกะจิกะ ขออีกที ชาร์จสอง จบเนาะไอ้ตรงเนี้ยก็โอเค
อันเนี้ยจบ
ก็จะถอดสอง
ตีดิ ตีไม่เข้าก็ตี
ตีเข้า
เพื่อให้ถอด
ตีเข้าตีเข้า
เพื่อให้ถอดสอง
ขอห้าพัน
ไม่ไม่หมดละเหลือสิบสามละ ขอห้าพันเนาะ
ใช่
ปล่อยปล่อยปล่อยห้าพันแวนจั่ว
เอาจี้มัน เย็บ
ผ่านเนอะ
หมดเลย
เขาเชิญจั่ว ทำไมกูจั่วได้แต่ assassin วะสไตล์ ขออีกรอบสิคุณ
อืมดีกองอีกแล้ว
แน่นอน เราจะรีจนกว่าเราจะได้ assassin ครบอ่ะ อุ้ย
เอ็งจี้เอ็งจี้จัดจานีนา
โซเรามีสิบสามเพราะฉะนั้นจะได้ชาร์จห้านะหนึ่ง
โอเค
สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ชาร์จหนึ่งชาร์จสองชาร์จสามชาร์จสี่ชาร์จห้า
เอเดอร์เป็นไง
แม่ง
เราแข่งอยู่ณสนามแข่งนะฮะ
แม่งตัวตัวแรงขับผ่านที่ดับเสียงทุกเสียง
ลงครับผม แซก ตอนนี้ขึ้นมือครับ
โอเค ประกันชีวิตมาอีกแล้ว
แล้วก็ คนนี้ถอดโซ่สองชาร์จสอง ขออีกสักรอบแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของชีวิตกู ชาร์จสอง
ไม่เจอพริกเลย
skill ความ บวกพลัง เดี๋ยวเราตีไม่เข้า เปิดเจ็ดหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่มี ไม่มี ไม่มีดักเน็ต ความความบวกพลัง สิบสี่ข้างครับ เอ้ย เดี๋ยวมันต้องตีแวนมาวะ ไม่ไม่ไม่ตีข้าง สิบสี่แวนการ์ดครับ
อาซิมจะลุกมาตีกูอีกปะวะ
ไม่รู้
มึงไม่ดู
ได้ได้ stand ก็ได้
มึงก็ดูในโซเขาดิ
มีไหม
ถ้ามึงคิดว่ามี assassin ก็ต้องดูในโซ
มี
มี
กี่ตัวอ่ะมาเลยมาถึงก็มาถึงก็มาเลย
มันลืมไม่ได้ต้น
น้องทิวเอากี่ตัว
แล้วแต่พี่เลย
แล้วแบบพี่เหรอ
แล้วแต่พี่จะกรุณาพี่จะลงมาทับก็ได้ผมจะได้ไม่การ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> การยีไม่หาย
ที่เดี๋ยวแอร์ก็ตีได้อีกนี่
อ่ะ เอาสองตัวพอ
เอาต่อกันงั้นเหรอ
รอ ไม่เอาตัวเดียว
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวแอดตีซอยมือดิ
เอาตัวเอาเอาตัวเดียวสิบสี่
รอก่อนรอก่อน ขอห้าพัน
ใช่
ได้ท่าไหนอยู่เนี่ย เกตโตคุย
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นกาด
ข้างนี้ก็ยี่สิบ
ยี่สิบ ไม่ ไว้ก่อนเดี๋ยว ตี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  ยี่สิบหก
วีจี
ไม่เดม
โอเค สแตนพลัง ไม่เป็นไร
ช่วย
โอ้ พลัง
แค่ข้างนั้นยี่สิบห้าข้างนี้ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ข้างละยี่สิบห้า
การไหมคุณ
โคลามัสแฮมทาโร่มาหาพ่อ
แล้วเป็นเสือสิงโต
แฮมทาโร่
แฮมทาโร่ไม่ขึ้นเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ติดตามเรากด subscribe ติดตามเราอีกช่องทางคือ Facebook ไว้กับจีจีคลิกของสปอนเซอร์ ซี จี อาร์ ที่ให้การสนับสนุนดีๆอย่างนี้อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ